นี้เรา ห้ามตัณหาห้ามไม่ได้ แต่เรารู้ได้ เวลาความอยากเกิดขึ้นในใจเรารู้มันลงไป ดูมันลงไปตรงๆเลย มันอยากได้อยากมีอยากเป็นรู้ว่าอยาก มันอยากให้หมดไปสิ้นไปรู้ว่าอยาก ตรงที่เรามีสติรู้ทันความอยากในใจเรา ความอยากมันจะดับ แต่ตอนที่เราอยากนะใจเราดิ้นรนไปแล้วใจเราทุกข์ไปแล้ว ความทุกข์ มันไม่ดับ ดับไม่ได้ พระพุทธเจ้าท่านสอนว่าทุกข์ให้รู้ สมุทัยคือตัวตัณหานะให้ละ ทุกข์มันเป็นผล จากความดิ้นรนของจิต เมื่อจิตมันดิ้นรนไปแล้วนะด้วยอำนาจของตัณหา ยังไงมันก็ปรุงความทุกข์ในจิตขึ้นมา ห้ามมันไม่ได้ หรืออาศัยตัณหานะ สืบภพสืบชาติไปเกิด อย่างเราได้ร่างกายมาอย่างนี้ ร่างกายนี้มีกรรมเป็นตัวกำหนด งั้นบางทีมันมีกรรมกำหนดนะ ว่าอายุเท่านี้จะต้องเป็นมะเร็ง มันกำหนดมาแล้ว อยู่ในยีนของเรา เพราะฉะนั้นไอ้ตัว ขันธ์ตัวอะไรพวกนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นตัววิบาก เป็นผลจากกรรมกำหนดมา หรือพออายุเท่านี้จะต้องเป็นโรคอันนี้อะไร เจ็บป่วยตรงนั้นตรงนี้ นี่กรรมมันส่งผลมาทำให้เราได้กรรมพันธุ์แบบนี้ ได้ยีนอย่างนี้มา ตัวนี้แก้ไม่ได้ มันอยู่ในกองทุกข์ ท่านหนึ่งบอกทุกข์ให้รู้ไม่ใช่ทุกข์ให้ละ ตัวที่ต้องละคือตัวตัณหาตัวอยาก นี่เวลาเราเกิดความทุกข์ขึ้นมานะ เราอยากให้ความทุกข์หายไป นี่เรามีความอยากซ้อนขึ้นมาอีกแล้ว อยากให้ความทุกข์สิ้นไปนี่ก็เป็นวิภวะตัณหา ใจก็เกิดความดิ้นรนเพื่อจะปฏิเสธ ความทุกข์ปฏิเสธอารมณ์ที่ไม่ดีใจก็ดิ้นดิ้นดิ้นเลย ยิ่งดิ้นก็ยิ่งทุกข์ ยิ่งทุกข์ก็ยิ่งดิ้น ด้วยใจกล้าๆนะ เวลามันทุกข์ขึ้นมาเนี่ยตูมเข้าไปตรงๆ ท่านบอกทุกข์ให้รู้